มันเป็นไฟค่ะ
มื้อนี้มายังไอ้ตาลเอ้า
มันเป็นไฟหาบอกคน
ใส่อยู่ไส
นี่
มื้อนี้มายังนี่
มาวานพุ้ยตัวบอกคนคนรอ
<laughs> เฮ็ดจังไดก่อนเห็นก่อน
สวัสดีป่าลูก
มื้อนี้มายังมื้อ
และอีลี
มื้อนี้มายัง
มาวานพุ้ยตัวบอกคนคนรอ
ไปย่างงาน สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะหลังจากบ่ได้พ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนได้มื้อได้วันเติบพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ หลังจากน้ำท่วมบกบิดเบิดเนาะให้หน้าตากาเฮาก็ร่มเย็นดีดีพี่น้องเอ้ย ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่มันก็มาร่มน้ำแกงแน่ๆนี่ มื้อนี้มาบ้านพุยกับหลาน หลานถ่วงว่าเป็นไผเห็นบ่าวกลเป็นไผเห็นบ่าวกลเพิ่นก็เลยย่างไปเบิ่ง ข้อยจ้างเพิ่นมาเผาหน้านะตัน นี่แหละพี่น้องเฮามาบ้านพุยเนาะ หลังจากน้ำท่วมบกวิด ผู้
แปลกคือเป็นแนวนี้เขาคือว่าใหญ่มาข่อย
เออข้อยเฮ็ดหุ่นได้นกได้หยังไป ไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้องมื้อนี้เฮามาบ้านพุย ประมาณอยู่สองสองกระสอบนี่แหละ สอบหนึ่งประมาณอยู่พันปลายเนาะ ประมาณอยู่เจ็ดแสนแปดแสนสอบหนึ่งมันเป็นพุยเล่งพี่น้อง หรือว่าเป็นงวดสุดท้ายเฮาสิใส่พุยเล่งเนาะ
เนี่ย เขาขามเอาไปละ มีบ่อนขามอยู่
เออ ฮะ เป็ดไก่เฮาก็ โดนๆเกลือเทื่อหนึ่งให้มันหากินแบบธรรมชาติธรรมชาติแถวนี้แหละ
โอ้น่าจะมีเนาะ
อืม กุ๊ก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 ไก่ก็ สิบปลายโตเป็ดก็สิบปลายโต เถียงนาเฮาบ่เป็นตาอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เพราะว่ามันหยาเนาะ
มอด มอดเจาะเฮาเอาไม้สร้างไฟเฮ็ด โอ้ โอ
ใจนั้น้แม่
นี่พี่น้องอันนี้คือ
เป็นใจนะ
อาลำดำ
พ่อมาก่อนใจนะ
ต้องได้จ้างแล้วนี่พี่น้องเอ้ยจ้างซาตุกหนึ่งจังได๋มา ซาโอชิ
ใจเองเด้อปะลูก
ใช้เงินจะจ่าย
ไก่ต้องเตือนให้นะ
เป็ดไก่เฮาก็ หลายเติบแล้วพี่น้อง ไปกินอาหารแล้วเห็นคนว่ะ โอ้โห โอ้โห ข้าวเดียวเดี๋ยวมา
โอ้ไก่หน่อยเนาะ
มาเลี้ยงซื้อน้องเลยพี่น้อง ปลานี่บ่ทันได้มาปล่อยเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า งบเฮาบ่มีเฮางบเฮาไปซื้อปุ๋ย เดี๋ยวว่าสิกดให้เบิ่งปุ๋ย นี่ปุ๋ย สองกระสอบ ไปเดี๋ยวว่าสกลสิปนกันเนาะ ตัวนั้นตัวนี้เท่าไหร่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กากระต่าย
เฮ้
นี่กำลังสิโจมพุยลงพี่น้องอู้นักเป็นนักเนาะ
นักนัก
เอาดีๆซื้อดีๆก่อน
นี่ นี่นี่นี่
เขาจะปนกันพี่น้อง ตัวนี้สิบหก
คือเป็นตัวอยู่แต่ ปกติคือเป็นตัวอยู่ ตัวนี้ก็บ่เป็นตัวอยู่วะ ตั้ง
ตัวนี้กาหัวงัว
อ๋อ
เอาดีๆดีเลยก่อน สิบหกเก้าศูนย์ตัวนี้ โอ้ยหนักว่ะ เอาดีๆดีๆ สิบหกเก้าศูนย์ตัวสอบสีขาวนี่พี่น้อง
อืมตัวนี้ตัวแรกนี่
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์กากระต่าย
กับยังไง
หุย
คุยคุยบ้านเนี่ย
บ้านใช้ขาวนี่แหละ
บ้านอ่ะบ้านแอนไหนก็ได้บ่
ใช่ใช่
บ้านเต้ยน่ะค่ะ
เออใช่น้ำใช่ขาวนะ ถ่ายกันปะ ถ่ายคลิปก็ไม่ตันแน่บ่เห็นในตันโดนไหนตันจะหักนี่เดี๋ยวพี่น้อง ฮะ
กล้ามคนนี้
กล้ามใหญ่ก่อนอ่ะ
กับยายแบกแบกน้ำร้ายก็ได้
โอ้แบกน้ำได้ก็ได้
แบกน้ำร้ายก็ได้
โอ้โห สู้กล้ามใหญ่อีกเนาะ <laughs> บอกป้าลูกเบิ่งหน่อยติ
ลูกเนี่ยบังเด้อกราบคน
ใหญ่เกินไปจะสิเป็นหยัง
ที่ที่ ที่ที่เป็นต้นที่เป็นอาหาร
เป็นทหาร ทหารป้องกันชาติป้องกันความสงบบ่
มีมีรถตัง
นี่ก็มีอย่างอีก
จะไม่ปืน
โอ้ เป็นตา
นี่ นี่ครูนี่น้องขโมยกระเคง
อืม ครบรอบจังหน่อยนี่มื้อบ่เกิน ครบรอบหกปีเลยพี่น้องวันที่มัน วันที่แปดเดือนเก้าบ่วันเกิดเพิ่น หรือว่าวันวันที่แปดเดือนแปดวันที่เก้า ยังอีกสิบปลายวันบ่วันเกิดเพิ่น
เรียกเขาว่าเองไง
อืมไปเดี๋ยวว่าสิกนปนกันพี่น้องเนาะ
น้ำบังปลาลูกนะ
น่าเห็นบ่เกี่ยวอยู่นะเอาเกี่ยวมานั่นน่ะ
เรื่องเนี่ย
อันนี้เกี่ยวล่างพี่เกี่ยวอยู่แก่เนาะ คนละป่าดิเออมา
เรื่องเนี่ย
มาเคยนี่แหละ นี่ว่าทุกคนใครเป็นจ้าเสือเฮ็ดหน้าจะสิขาวเลย เห็นเขาลึงในคลิป เกี่ยวเกี่ยวว่าบ่เกี่ยว อันนี้ร่างพี่เกี่ยวหอยพวกนี่เป็นพวกแก่ไปขามไปเอาไป บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย คันอยู่เพื่อนกับปานนั้นได้กะ เพิ่นก็ผิดกันกับน้องงานกัน
น้องไปตีขามันมา
ก็ยังให้พ่อแม่ พ่อเพิ่นพักผ่อนพี่น้อง
น้องไปตีขามา
พ่อเพิ่นก็ยังบ่ทันยังบ่ทันเช้าคักแน่
น้องไปตีขามา
ก็เพิ่นว่า อันนี้ด่ามเขียวๆนี่นิบอยู่หั่นน่ะ
ไป
ย่างข้ามไปที่น่ะ
ช่วยหนักนิดเดียว
ย่างข้ามไป เออแน่ทั้งหน้าจ้ะนะ
ไป ดูอ่ะ
บ่ยับจับเอาเด็กกันเห็นบ่เด็กฮะ บ่นี่เนี่ยจะสิว่ายกัน เออ เอามา
ดูอ่ะ
เออ
ไปว่าหูน่ะ
ให้หูน่ะ เสียงหน่อยๆเป็นว่าหูน่ะ ไว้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 
เก็บอันนี้มานะ
ระวังมันกอมือขาดเด้อเกี่ยวเขาเขา
จะคนมาอยู่บ่ คนอยู่บ่
อืมคนแรก
จะปลาคอยปลานี่จิ
ปล่อยบ่เป็นเด้อกี่เนาะ
ยังตายอยู่บ่
ได้เลยให้ปลาลุงเว้ย แต่ลุงว่าไอ้จันคือรู้เถอะเด้ไอ้จันไอ้จันคนหู
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ นั่นก็ได้ นะ ก็เอาอีก
จะจะไปกินของทุเรียนจะสอนให้ปลาลุงฟังที่เสียอยู่
ตาลุงอยากอยากไปกินทุเรียนอยู่สวนต้องต้องขี่ขี่ไปตั้งตั้งตั้งพูนขี่ไปก็ขี่ไปแบบนี้ก็นั่น
อยู่ไสล่ะสวนน่ะ
ขี่ไปก็ไม่ไปก็ไม่ไปอยู่ขี่ขี่ลงไปเลย
อยู่แถวไหนล่ะ
ขี่ไปก็ไม่ไปทุเรียนอีกจันที่มันบอกอืมอืมไปบอกว่าไปหามก็ขี่ไปขี่ไปด้วยตั้งกับเพื่อนผู้เพื่อนอยากกับผู้อยากอืมคนขี่รถเก๋งไปอยากกับผู้อยากอยากอีลีว่าก่อนก็ขับรถเป็นบางคนก็ขับรถไม่ติดเป็น
อืม
มิแต่ขี่เป็นบางคนขับเป็นขี่บ่เป็น
อืมเจ้าเด้มีแต่ว่าเป็น <laughs>
เอ้เล็บตัวเนี้ยเลย
จะกินเบิดจังอันบอกป้าลุงติ
กินกินพี่กินพี่กินพี่กินตัวพี่กินพี่เล่อปะลูกกินจนเป็นพี่กินเบิดมาตีค่ะเรียกลูกแรกก็บ่เอาไปขอพี่บังบ้านหวานเอาตัวเอาตัวตุกคมเป็นคมเอาเอาตัวตัวแข็งเอาตัวแข็งมาขี่รถเก๋งไปเบิดทุกคนนี่เนี่ยเก็บมาไว้ไปอยากเบิ้งหันไปอยากเบิ้งของไปอยากเบิ้งจะบอกว่า
ระวังกล้อง
ไปอยากเบิ้งมาคนคอยอยากเบิ้งเลย
ถือว่า
คุยวันนี้ว่า
อย่าว่าอย่าว่าเจ้าว่าบ่ได้จักหน่อย
คือว่าอะไร
มันมินมันมินแล้วออกแล้วออกแล้วออกมันมินได้ไหม
คอยอยากเบิ้งมาก่อนให้ป้ากินจะได้บ่ฮะ
บ่ได้นี่เด้อพี่น้องปุ๋ยสอบสีขาวมันสิเป็นปุ๋ยอันนั้นเนาะปุ๋ยหมากหรือปุ๋ยอิหยังปุ๋ยเด้งบ่ตัว
คือว่าไปคือว่า
ตัวนี้เป็นปุ๋ยเด้งสี่สิบหกศูนย์ศูนย์
ผู้แรงผู้แรงปลาลูกมันขาวหรือขาวขาว
ตัวนี้ตัวนี้เป็นปุ๋ยเด้งตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอิหยังว่าตัวนี้น่าจะเป็นปุ๋ยหมาก
แม่เบิ้งปลาลูก ผู้เกี่ยวเขา
ปุ๋ยเกี่ยวไปเดี๋ยวทุกคนสิทักนั่ง เอาออกว่าไงออกว่า
ไปกัน
ปนกันนะพี่น้อง
ปนกันดิ ปนปน เต้าเขากันไหนเต้าอันเขากัน
ไปเดี๋ยวมาปนกันเขาจะไปบ้าน
เต้าเขากันดิ
อืม นี่พี่น้องเขาฮะเอาซื้อไว้ ไปสองซื้อดีเอามันเห็นมันเห็นหนา หลังจากปนกันเลยเรียบร้อยเนาะ
ปนเลย
เดี๋ยวมาเจอชื่อละนี่ นี่ ไม่ตันวะ คือเรา อืม คืออยู่นี่แหละคืออยู่นี่เลยจะตีงเลยก่อนเลย
เจ็บหลากว่ะ
เออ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  ก็ปิ้นมาสภาพพี่จ้ะ
โอ้ นี่ นี่
อ่าเฮ็ดดีๆที่เด็ดกล้องนะ
น้ำ น้ำจะ มั่ว ปั้ม
จะยินที่ตั้งดีๆที่นั่นป่าดุงมาสิบินหัวเราเบิ่ง
ป่าอื้อในกล่องนี่บ่
อืม
มันคือสิวินหัว
ไม่จะจะซื้อเลยจะตีงเลย
ว้าวอยู่นี่บ่
อืม
จะบ่โตแล้ว
อืม คือว่า
โอ้ย บ่บาดปะลูก ปะลูกนอนไว้ของแอบ่
เออเฮ็ดดีๆที่เนี่ย เออ ป่าดุงว่าอู้น้อยหน่อยนี่ ซื้อกล่องตีงเลยอยู่เว้ย
ยังบ่ทันได้ จำรับมัน
นี่พี่น้องหลังจากบ้านพุยเดี๋ยวเนาะเก็บบักเทือมาตามกิน เก็บเก็บไปตัน
เก็บสีหน้าบ่
มุนเอามุนเอา มาถือกล่องให้ว่าจะเก็บบักเทือกิน แน่มันถิดเป็นซื้อ นี่พี่น้องเอาหมุนเอาเนาะ มันจึงเป็นไปแบบมันจึง หลอกมันก็สอนออกมาเลยขนาดปิดเอาคือไอ้ตันปิดหนึ่งนี่ มันก็สิบ่เป็นอีกตัวนั้น จะเป็นกับโต๊ะคู่เลยพี่น้องเอ้ยหาหมู
มาอยู่สวน
ร้านเขาก็อยากเหนื่อยอยากนอน ไปไปเมื่อไปเพราะอะไรท่านนี่ พอได้ตามกิน กินกับข้าวเปียกหรือว่าเฟอกับปุ่นโอ้ได้เบิดเลยพี่น้องแซ่บ ครับให้ว่านี่ ครับแบบนี้ นี่นี่พี่น้อง เอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลจะจบไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กด subscribe บ่าวสกลเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะที่สำคัญแล้วก็จะขามโฆษณานะพี่น้องพอกันนี้พี่หนาเด้อขอบคุณขอบใจบ๊ายบาย ได้อยู่เด้ มือกล้องเขาก็โอ้ เอาไปเรียนหนึ่งไพ่บอกเอา
นี่นี่นี่
เฮ็ดอีหยังฮะ
ป้าตายอยู่นี่
เนี่ย เออเพิ่นดื่มกล่องให้แล่นไปเอาอยู่เที่ยงนะ
เรียก